สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับมาฝากกันนะครับ ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับกับสูตรเลขล่างนะครับที่จะลงก่อนที่จะ รวบรวมสรุปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม สูตรเลขล่างวันนี้ก็ลงไปหลักละสามชุดนะครับหลักสิบลงไปครบสามชุดนะครับ หลักหน่วยก็ลงไปแล้วสองชุดนะครับชุดนี้เป็นชุดที่สามนะครับที่จะลงให้ดูนะครับก็ลองมาวิเคราะห์ พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับสถิติเทียบชนกันจากงวดที่ออกหนึ่งเจ็ดนะครับ งวดแรกนี้ก็จะชนกันอยู่สามตัวนะครับสาม สี่ เจ็ด ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด ชนกันสี่ตัวเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ ชนกันสองตัวสองกับห้านะครับออกสี่ สอง ชนกันสามตัวศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ออกสาม หนึ่ง ชนกันสองตัวเก้ากับสองนะครับออกแปด เก้า ชนกันสี่ตัวเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับออกสอง หนึ่ง ชนกันสามตัวหก แปด เก้านะครับออกสี่ หก สี่ หกนะครับ ของงวดนี้เรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง งวดแรกแปดบวกแปดนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ ได้เลขสี่ตัวแรกลบสามนะครับเหลือหนึ่ง หนึ่งบวกหกนะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกสาม ได้สิบนะครับแล้วก็สิบบวกสามนะครับ ได้สามทั้งหมดห้าตัวนะครับสูตรนี้ สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามครับรางวัลที่ออกหนึ่งเจ็ดนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ เก้าหกสองห้าแปดนะครับออกสี่สอง แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ออกสามหนึ่งนะครับ หกสามเก้าสองห้า ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้านะครับออกแปดเก้า หนึ่งแปดสี่เจ็ดศูนย์นะครับออกสองหนึ่ง ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้าได้เลขเก้าลบสามนะครับตัวแรกเหลือหก หกบวกหกนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด ห้าตัวเก้าหกสองห้าแปดนะครับรางวัลที่ออกสี่หกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก อันนี้เป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับของงวดนี้ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง ลบสามนะครับตัวแรกสิบสองลบสามนะครับ เหลือเก้า เก้าตัวนี้บวกหกนะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็น ยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง สิบหก สิงหาคมนะครับ หกเจ็ดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักหน่วยบนบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชน สถิติจากงวดเดียวกันนะครับ งวดแรกนะครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า ได้เลขห้าตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือสี่ สี่ลบหนึ่งอีกนะครับเหลือสาม สามบวกสามนะครับได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับทั้งหมดห้าตัวเหมือนกันนะครับสูตรนี้ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ดนะครับ กับผลรางวัลที่ออกหนึ่งเจ็ด งวดต่อมานะครับ เก้าแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ออกหกศูนย์นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ สามสองหนึ่งสี่ห้ากับผลรางวัลที่ออกสี่สอง เลขสองนะครับเข้ามา หนึ่งศูนย์เก้าสองสามนะครับกับผลรางวัลที่ออกสามหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบเก้านะครับเก้าแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับกับผลรางวัลที่ออกแปดเก้า ตัวที่เข้ามานะครับเลขเก้า เก้าแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับกับผลรางวัลที่ออกสองหนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด ลบหนึ่งนะครับเหลือเจ็ด เจ็ดลบหนึ่งอีกนะครับเหลือหก หกตัวนี้บวกสามนะครับ ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับได้สิบนะครับเอาตัวท้ายนะครับ ทั้งหมดห้าตัวแปดเจ็ดหกเก้าศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่หกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก อันนี้เป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับอนาคตที่เราจะมาลุ้นกันนะครับของงวดนี้ ศูนย์บวกเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกหกอีกเป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสอง ตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งอีกนะครับเหลือศูนย์ ศูนย์บวกสามนะครับได้สาม สามบวกหนึ่ง ได้สี่นะครับ สองหนึ่งศูนย์สามสี่ สิบหก สิงหาคมหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขหน้า ครั้งที่สองนะครับ แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับโอเคระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับเลขสอง เลขเก้าไม่มีนะครับเลขห้าไม่มีนะครับเลขแปดไม่มีนะครับมีเลขหนึ่ง ชนกันอยู่สองตัวนะครับ ชนกันอยู่ที่ เลขหนึ่งนะครับแล้วก็ เลขสอง สิบหก สิงหาคมนะครับหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับ สองสูตรเทียบชนเป็นสองสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับงวดนี้ จะมีมาหรือไม่นะครับสถิติก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจเพื่อนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปให้ดูนะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ